ไป
เข้าไม่ได้ค่ะ
ไหน ไอ้พวกส้วมที่มืดอ่ะออกมาต้อนรับกันหน่อยเซ่ ยังเป็นคนจะอยู่หรือเปล่า
เข้าไม่ได้ค่ะ
ถอยไป
เข้าไม่ได้นะคะ
ไปเรียกเจ้านายเธอมา
เข้าไม่ได้ค่ะไม่ให้เข้าค่ะ
อย่ามากันนะเขารู้จักฉันดี ไปเรียกเดี๋ยวพิมพ์ผกาบอกว่าฉันปริชัดเรียกให้ออกมาพบ
เสียงอะไรอ่ะ อินนางปริฉัตรแกยังกล้ามาที่นี่อีกเหรอ
ทำไมจะไม่กล้า ที่จริงก็ไม่อยากมาเหยียบที่นี่แล้วหรอกนะ
งั้นจะมาทำไมไม่ทราบ
ก็จะมาดูหน้าพวกหมาหมู่อะ ที่พอตกกลางคืนก็กลายเป็นหมารอบกัดนี่ไง
แกเปลี่ยนฉันเป็นหมาเลยเหรออีนางปริฉัตร
ฉันต้องถามคุณ ว่าคุณสมองส่วนล่างสุดคิดได้แค่นี้เหรอ คนอย่างคุณเนี่ยไม่น่าเกิดมาในตระกูลที่ดีเลยนะ มีหน้าล่ะสามีถึงชอบเอาไปหากินนอกบ้านเพราะมีเมียแบบนี้นี่เอง ชอบตีหน้ายักษ์ใช้กำลัง คิดว่ากลัวเหรอไอ้ลูกไม้สกปรกข่มขู่แบบนี้ฮะ
ใครขู่แก ฉันเนี่ยนะขู่แก นี่เมื่อมาถึงบ้านแล้วฉันก็จะตบสนองศรัทธาที่อุตส่าห์ลอยหน้าลอยตามมาให้ฉันตบถึงบ้านจับมันสิ
กันบอกเข้ามาจับสิ
เฮ้ยถ้าไม่มีปัญญาก็ไปตามพี่สอนมาไปไม่ได้เรื่องเลยจริงๆไปเร็วๆกันพี่สอนมันมาค่ะ
นางปาริฉัตรคราวที่แล้วแกโดนตบหน้าเละไปทีนึงไม่เข็ดหรือไงจะกลับมาให้ฉันตบล้างน้ำอีกรอบ อ๋อหรือว่าเอาสมบัติกลับมาคืนน้องฉันยะ
คืนบ้านเลยล่ะพี่สอนมันมาหาเรื่องนางหากหรือว่าจะติดใจตรินอย่างที่เขาว่าฮะ แต่วิธีของแกมันสะอิดสะเอียนไปหน่อยนะ เอาหมามางั้นเราปิดประตูตีแมวกันดีไหมคะพี่สอน
ดีจ้ะงั้นเดี๋ยวพี่จัดให้
ฮะ นี่แกไปปิดประตูไปอย่าให้มันออกไปได้นะ ฉันจะคอยดูน้ำหน้าแกว่าจะเป็นยังไงบ้างเอาเลยพี่สอนตีมันเลย
พิมพ์คราวนี้พี่ขอเองนะจ๊ะ พิมพ์คราวนี้นะมันต้องโดนแน่ๆ
ตีมันเลยตรงหน้ามันเลยพี่สอน
เข้ามาสิ เอ้ยพี่ยาดีก็เข้ามา
เสียงปริฉัตรนี่ครับ ผมไปดูหน่อยดีกว่า
พี่ยุยุพังไปด้วยค่ะ
พกปืนเข้ามาในบ้านฉันเดี๋ยวฉันก็ให้ตำรวจลากคอแกเข้าคุกหรอก
แล้วที่แกสองคนพกมีดไปรุมทำร้ายฉันที่บ้านล่ะ ก็เอาสิ ขึ้นโรงพักด้วยกันเลยแม่นักธุรกิจใหญ่ ให้มันดังขึ้นหน้าหนึ่งเลยนะดูสิว่าใครมันจะพังมากกว่ากัน
เชื่อพวกฉันน่ะไม่อยากจะเอาทองไปลูกกระเบื้องหรอก
อ๋อเหรอ งั้นก็อย่ามายุ่งวุ่นวายกับฉันอีกนะ โดยเฉพาะคุณ ล่ามสามีสุดสวรรค์ของคุณเอาไว้ให้ดีๆนะ และบอกมันด้วยว่าฉันไม่เคยพิศวาสมันสักนิดเดียว และอย่าได้มาพันแข้งพันขาฉันอีก อย่าตามฉันมานะ ไม่งั้นฉันยิงไส้ทะลักแน่ๆ
ไอ้ยายพิมพ์แกอย่าหอบขึ้นมาเชียวนะฉันขี้เกียจพยาบาลแกอะ